สวัสดีครับ พี่รุตนะครับ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์หนีบผม Nano E HS 99ตอนการทำนะครับ เรามาเริ่มจากการแบ่งผมกันก่อน เราจะแบ่งผมจากด้านหน้านะครับ ใช้หวีรองล่างเส้นผม แล้วใช้ที่หนีบผม Nano E HS 99 นี้ไล่ลงมา อุปกรณ์เครื่องนี้นะครับยังช่วยให้ผมประกายเงางามเรียบรื่น ซึ่งมีแผ่นเคลือบโฟโต้เซรามิก ช่วยกระจายความร้อน และยังช่วยรักษาสีผมอีกด้วยนะครับ ค่อยๆทำไปทีละช่อนะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพเส้นผมเปลี่ยนเลย ตรงสวยงามทีเดียว เทคนิคสำหรับสาวที่ต้องการยกโคนผมให้พองนะครับรุดก็จะใช้ที่หนีบผมตัวนี้ ดันโคนขึ้นมา โค้ง หักข้อมือ และหนีบผมทำอีกสักหนึ่งรอบนะครับให้ทั่วศีรษะ หนีบ หัก โค้ง ผมก็จะพองขึ้นมาเลย
Panasonic.